เชื่อไหมผมฝึกจนไอ้คาโชมาหาผมอะตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยาก ยากไม่พอเบาอีกต่างหาก ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว อุ้ย อุ้ย ตึง ตึง ไอ้ <laughs> skill ยังมั่ว โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมห่างหายกันไปนานแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับคาดว่าน่าจะได้ดูคลิปซูซานโอกันไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอคินะครับเป็นตัวที่เพื่อนๆได้ขอมานะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมตรงๆเลยก็คือหนักใจ เพราะตัวนี้ผมแทบไม่ได้แตะเลย แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามตัวนี้มาประมาณว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยาก ยากไม่พอเบาอีกต่างหาก <laughs> ผมนี่กุ้มเลยเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็จากที่ผมได้ลองไปฝึกๆมาแล้วเนี่ยเชื่อไหมผมฝึกจนไอ้คาโชมาหาผมอะไอ้หน้าที่มันคล้ายๆเหมือนให้เราผ่อนคลายอะพอจะนึกภาพออกไหมเออไอ้หน้านั่นแหละแต่ไหนๆเพื่อนๆก็ขอมาแล้ว ผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันนะ ในช่วงอธิบาย skill ก็อาจจะเข้าใจกันง่ายอยู่แต่ในช่วงของ gameplay ก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วน skill ของตัวเอคิกันเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครมันอย่างเช่นเคยกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับ คีไอทุกครั้งที่ตัวของเอคินะครับสังหาร creep เลนได้ หรือจะเป็นในส่วนของ creep อื่นๆนะนะก็จะทำการฟื้นฟู mana ให้กับเราจำนวนนึงนะครับผมและทุกครั้งที่ตัวเรานะครับสังหารชิกิมิศัตรูได้ ก็จะฟื้นฟู mana ให้กับเราเช่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะสังเกตที่หลอด mana ของเรานะครับมันจะเด้งขึ้นมาให้เราเลยนะ อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีออร่าสีฟ้าขึ้นอยู่บนตัวเราอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ passive ถาวรด้วยนะครับ ตัวของเอคินะครับจะสามารถมอง map ได้กว้างและไกลกว่าชิกิมิตัวอื่นๆนะครับผม เพื่อให้ตัวนี้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะนะ skill ที่หนึ่งนะครับผมอาณาเขตหมากดำ เมื่อเราปล่อย skill แล้วนะครับผมจะทำการปล่อยหมากดำไปในยังตำแหน่งที่เรากำหนดนะครับผมหนึ่งอัน หมากดำนะครับจะมีระยะเวลาอยู่ในสนามได้นานสูงสุดอยู่ที่ห้าวินาทีแล้วก็ถ้าหากปล่อยหมากดำตัวที่สองออกไปนะครับผมและอยู่ในรัศมีของหมากดำตัวแรกจะเกิดช่องว่างตารางระหว่างหมากทั้งสองนะครับผมและจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในช่องตารางนะครับโดน slow สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาที และหมากตัวแรกนะครับจะหายไป อ่าประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทุกๆ สองจุดห้า วินาทีนะครับจะได้หมากดำมาหนึ่งตัว และสามารถเก็บหมากดำได้มากสูงสุดถึงสามตัวนะครับผม แล้วก็ถ้าหากเราทำการวางหมากแล้วนะครับผมแล้วไม่เกิดช่องว่าง จะลดระยะเวลาการชาร์จหมากดำลงนะครับผมสองวินาทีทันทีเลยนะครับ ใช้ไม่เกิดช่องว่างยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือไม่มีแท่งสีฟ้านะ หมายถึงแบบเนี้ย ไม่มีขีดอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skill ที่สองนะครับผมหมากคู่พิฆาตเมื่อเรากดใช้แล้วครับผมจะทำการอัปเกรดหมากหนึ่งตัวทันทีเลยนะครับผมระยะเวลาการอัปเกรดหมากจะอยู่ที่ห้าวินาทีนะครับในส่วนของนี้มันจะมีหมากดำและก็หมากขาวนะครับผมแต่หมากขาวมันจะอยู่ในส่วนของ skill สามนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมากดำก่อนเลยนะครับผมในส่วนของหมากดำนะครับถ้าเราอัปเกรดแล้วจะทำให้ตัวของหมากนะครับผมมี damage ที่แรงขึ้น และก็จะมีตัวคูณของ เอช พี ที่ศัตรูเสียไปเพิ่มขึ้นมาให้กับเราด้วยนะครับ ในส่วนของหมากขาวนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนจากสถานะ slow นะครับเป็น stun นะครับผม หนึ่งจุดสาม วินาที skill ที่สามนะครับผมหมากขาวต้องห้ามเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการปล่อยหมากขาวลงไปยังพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับจากนั้น ศูนย์จุดห้า วินาทีหมากขาวนะครับจะทำการระเบิดออกสร้างความเสียหายเวทพร้อมกับ slow ศัตรูที่โดนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่งจุดห้า วินาที Ultimate Skill นะครับผมหัตถ์เทพเมื่อเรากดใช้นะครับผมจะทำการเรียกกระดานหมากออกมายังพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับพร้อมกับทำการ reset หมากดำในสนามทั้งหมดแล้วก็จะทำการวางหมากดำไว้กลางกระดานทันทีนะครับผมหนึ่งตัว บึ้มประมาณนี้แล้วก็ระยะของ ulti นะครับผมค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะครับ อ่ะมันจะระยะสุดโอ้ประมาณนี้นะอันนี้ตัวผมอยู่กลางแม่น้ำนะครับระยะ ulti ก็ประมาณนี้นะจากนั้นนะครับผมตัวของเรานะครับจะเข้าสู่สถานะ kisei สถานะ kisei นะครับมันจะให้ความสามารถกับเราก็คือต้านการควบคุมนะครับผมแต่ในส่วนของตัวเรานะครับจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นานสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีเลยนะครับในระหว่างนี้นะครับผมเราจะสามารถปล่อยหมากได้ตามอิสระแต่ต้องอยู่ในเขตของ ultimate ด้วยนะครับแล้วก็การชาร์จของหมากดำนะครับจะลดลงเหลืออยู่สองวินาทีตลอดระยะเวลาการใช้ ulti เลยนะครับตัวผมอยู่กลางแม่น้ำใช่ไหมอ่าแต่ผมจะสามารถวาง skill ในระยะเวลาของกระดานได้นะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็เมื่อเราทำการใช้ skill นี้อีกครั้งนะครับผมจะทำการยกเลิก ultimate ทันทีและตัวของเรานะครับจะได้รับโล่ต้านทานความเสียหายพร้อมกับได้รับความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นานสองวินาที โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูล skill ของตัวเอคิหน้าที่ของเอคินะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ mage ที่จะใช้ skill ในการโซนเป็นหลักนะครับผมในส่วนของ skill หนึ่งค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของการ combo นะแต่ในส่วนของ skill ที่โซนง่ายๆเลยก็จะเป็นในส่วนของ skill สามนะครับผมกดอัปเกรดมาปุ๊บแล้วก็ปา skill สามอย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ระยะ ulti ค่อนข้างที่จะไกลนะแล้วก็จะสามารถป่วนศัตรูที่แบบไม่ยอมกลับบ้านได้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติศัตรูเลือดมันอยู่อยู่น้อยแล้วเขารอกัน creep อยู่เราสามารถใช้ ulti โซนได้นะครับเพื่อเป็นการไล่ให้เขากลับไปนะแต่ก็ต้องดูในส่วนของ position ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวฝั่งเขาจะมาหาเรานะครับผม combo ของเอคินะครับผมในส่วนของนี้ผมจะรวมไปในส่วนของ trick ของตัวละครด้วยเลยนะเพราะมันค่อนข้างที่จะใช้ skill ยากนะครับมันต้องใช้ความเข้าใจประมาณนึงเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะอย่างแรกเลยนะครับผมเราจะทำการโฟกัสการใช้สามเป็นหลักนะครับเพราะมันใช้ง่ายที่สุดนะครับผมแล้วก็เมื่อเราใช้สามนำหน้าก่อนอย่างเงี้ยก็จะทำให้ตัวเรานะครับวาง skill หนึ่งได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะในส่วนของ skill สามมันจะทำสถานะใส่ศัตรูไงถ้าเราไม่ได้อัปเกรดก็ทำ slow ใส่เขาแต่ถ้าเราอัปเกรดแล้วก็จะเป็นในส่วนของ stun แทนนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับผมผมอยากจะแนะนำให้วางเป็นในส่วนของมุมทะแยงนะครับมุมทะแยงคือมุมยังไงในส่วนของช่องว่างที่มันจะเกิดมันจะเป็นในลักษณะของทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่เวลาเราวางอ่ะผมอยากจะให้วางโฟกัสแบบมุมทะแยงนะครับผมก็คือมุมตรงข้ามกับหมากนะครับอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ วางงี้นะครับผมสมมติวางตรงนู้นวางไปมุมนู้นใช่ไหมแล้วก็วางกลับมา วนอย่างนี้ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันจะทำให้ในส่วนของตารางหมากมันกว้างขึ้นแล้วก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นนะครับผมแต่ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับต้องตั้งใจวางดีๆนะครับมันต้องโฟกัสประมาณนึงเลยนะ skill สองนะครับผมหลังจากที่เราทำการอัปเกรดแล้วนะครับผมอยากจะให้ใช้สามเป็นหลักนะครับผมเพราะมัน stun ค่อนข้างที่จะนานประมาณนึงเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในสำหรับ team fight ซะมากกว่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ultimate นะครับอย่างที่รู้นะครับผมระยะ ultimate ค่อนข้างที่จะไกลนะผมไม่อยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ระยะ ulti เป็นหลักเพราะส่วนใหญ่คนที่เล่นตัวเนี้ยเขาจะคิดว่าเอ้ยระยะ ulti ของเรามันไกลเว้ยมันโกงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบอยู่แบบแอบแอบสกไกลเลยอย่างเงี้ยรอใช้ ulti ระยะไกลอย่างเดียวผมว่าอย่างนั้นมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะเพราะเวลาเรากาง ulti ไปปุ๊บศัตรูมันก็จะหนีพอหนีปุ๊บแล้วเราอยู่ไกลเราก็จะไปเติม team fight ไม่ทันผมอยากจะให้อยู่แบบสมมติ team fight เขา fight กันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็อยู่สักตรงนี้ก็ได้หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้อย่างน้อยเพื่อที่เวลา ulti เราไม่มีประโยชน์แล้วแล้วก็กดยกเลิก ulti แล้วก็รีบไปเติมไฟให้ทันเพื่อนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ trick skill สองนะครับเวลาเรากดใช้แล้วผม skill หนึ่งแล้วก็ skill สามจะทำการ reset ทันทีเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะวาง skill สามไปก่อนนะครับอ่าแล้วทีนี้มันจะติด cooldown ใช่ไหมแต่พอเมื่อเรากด skill สองนะครับผม skill สามจะ reset ทันทีเลยนะครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของ cooldown นะครับมันก็จะทำการนับต่อไปเลยนะครับมันจะไม่ติด cooldown เพิ่มเติมนะอย่างนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้ skill สามได้บ่อยและก็ง่ายขึ้นนะครับผมไอเทมของเอคินะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไอเทมประเภทในส่วนของทำ ซี ซี ให้กับอีกฝ่ายเป็นหลักนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของไอเทมที่ช่วย team fight เป็นหลักนะครับอย่างแรกเลยพินอันนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทำให้ตัวเราเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับผมสามารถทำ ซี ซี slow ให้กับฝ่ายได้ด้วยนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของผมอยากแนะนำให้ออกไปตัดเลือดมากกว่าแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่มีพวกตัวดูดเลือดก็ไม่ต้องออกนะครับแต่ถ้ามีสักตัวสองตัวเงี้ยก็ควรออกนะครับผมเพราะตัวเราค่อนข้างที่จะฆ่ายากนะครับผม skill ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะดังนั้นทำประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั้นจะง่ายกว่านะครับผมที่เหลือก็ออกเป็นไอเทม damage ก็ได้นะครับเผื่อตัวเราอยากต้องการที่จะฆ่านะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับข้อมูลของตัวเอคิช่วงต่อไปนะครับจะเป็นในช่วงของ gameplay ของเอคินะครับผมผมขอออกตัวตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยนะว่า gameplay อาจจะไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่เพราะตัวนี้ผมฝึกหนักและฝึกนานมากแต่ก็ไม่เคยชนะเลยเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับก็ถ้าดูและขัดใจผมก็ต้องขออภัยด้วยนะจะพยายามตัดให้มันสนุกสนุกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay ของเอคิกันเลยนะครับ let's go เอ๊ะเดี๋ยวจะว่าไปหน้าตาบาคุมังกับเอคินี่คล้ายกันเลยนะมาอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราอัพ skill หนึ่งไปก่อนเลยนะแล้วก็ ป่าป่าป่าเขาเริ่มบนนะครับผมเดี๋ยวช่วยป่าตีก่อนนะ ฝั่งเขาเป็น mage สามตัวนะครับ เราน่าจะเจอกับเอเนละนะครับโมมิจิเป็น sup แล้วก็ในส่วนของฮิกันน่าจะไปบนนะ เดี๋ยวเกมนี้เราจะโฟกัสการอัพสามเป็นหลักนะครับผมเพราะมันใช้ได้ง่ายกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ยากประมาณนึงนะครับสำหรับ skill
ไม่ชอบชะนีเก๋ามากก็เข้ามาเลย
เอาโวเอาโวพี่สาว เออ โอเค ดีทีมเรามา แต่เราอัพสามเป็นหลักนะครับผมเขาเสียแฟดไปแล้วนะ
เปิดก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
ฮะ
เปิดรอบสองได้เปรียบ
อู้เกือบตายไปแล้วนะ โอเค ไม่ประมาท แม่ แม่ สวย โอเค ทีมเราเติมกันได้สวยมากเลย อืม นี่แหละ เน้นสามนะครับผม แล้วก็ตอดรัวๆ เดี๋ยวเราไปเล่นล่างกันบ้างดีกว่า สวยครับ หน้าตาเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าใครได้ค่า
ใจตัวเอง
อ๋อ help me เอื้อ ไม่ทัน ไม่มี skill หนีด้วย จริงจังอะเกมเนี้ย
仲間がやられました。敵式神討ち取ったり。
เขาหนีไปทางไหน เขาหนี เขาจะหนี โอ้โห ไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทีม หมดแล้วเหรอ ว่าแต่โฟกัสตรงนู้น ตัวเล่นอย่างยาก เขาด่าผมแล้วมั้งเนี่ย ผมอ่านเกาหลีไม่ออกนะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะ หลายจังหวะผมทำอะไรได้หลายอย่างไปแล้ว เอาเลยเหรอพี่บ่าว มันเอาผมหมดแล้วอะ ว่าแต่ทีมฝืนเอาอยู่อะ โฟกัสโอโรจิ โฟกัสโอโรจิ โฟกัส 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 ไม่นะ เดี๋ยว ไอ้นั่นน่ะ โอ้โห เปิดอย่างนี้ไปเอาไงเนี่ย
Surprise, motherfucker.
สกอร์ทั้งทีมฆ่าได้สิบห้า แอสซิสต์ไปสาม แม่เมดโนหนึ่ง ฟังผมดีๆนะครับ ไปเล่นตัวอื่นเถอะ เดี๋ยวผมเล่นกากเองวะ ผมก็พยายามช่วยทุกคนอยู่นะ นี่ เอ ดี ฝั่งเราโคตรเถื่อนโคตรอันตราย อุ้ย อู้ ฆ่าได้แล้ว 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 ฆ่าได้ไง เอ้ย เราต้องไปซับข้างบนให้ทัน แต่อันติเรามีแล้ว อันติเรามีแล้ว ปล่อยอันติซะ เออ หรือว่าตัวนี้มันเหมาะเล่นเป็นสายตีวะ เอาสิ ซันโอเขาน่าจะมาล่างนะ เฮ้ย มันเห็นจริงด้วยใช่ไหม ไม่งั้นมันมาถูกได้ไงก่อน บ้าบอ เปิดอันติยังจะเปิดแมปตัวเองอีกเหรอ เกมในส่วนผมก็ฆ่าได้สองตัวแล้ว อ่ะฮะ สตันให้ สตันให้ ผมสตันให้ ฆ่าได้ไงวะ ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว อุ้ย อุ้ย ตึง ตึง ไอ เล่นได้ไงก่อน สกิลยังมั่ว เอ้ย เอ้ย มูมูกูโดนอีกแล้ว อู้หูมูมูกู มูมูทีมเรา อ้าว ได้อีกแล้วเหรอ เออ เขาได้ไปได้ไง สวัสดีพี่ มาดิ เอคีไล่ซูซานโอ ช็อตนี้หาได้ยาก ครั้งแรกเลยเนี่ย เล่นเอคีเราชนะ ทีมดี ทีมดี ไม่ มันต้องของโหด โซเดติ โคตรโหดโคตรอันตราย ชนะได้ไงวะ เอ็ม วี พี ก็เป็นของป่าฝั่งเรานะครับผมคูบินาชินะ มันชื่อคูบินาชิใช่ไหม แปดจุดสอง โอ้ที่สี่ก็ไม่ได้แย่ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปในส่วนของตัวเอคิกันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่างเอคิสำหรับผมผมขอพูดตรงๆเลยนะครับว่า ไปเล่นตัวอื่น <laughs> ไปเล่นตัวอื่นนะครับที่มันเล่นง่ายและก็แรงกว่านี้นะครับผม อย่างในพวกบรรดา mage อ่ะ เดี๋ยวผมขอออกไปดูกันแล้วกัน mage ผมไม่ได้เล่นนาน เนี่ยเจ้าหญิงปลาทองอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่มันเล่นง่ายแบบง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็แรงด้วยนะ ไหนจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อเอเนละก็ได้ซูซูฮิโกะก็ได้เอ่อพวก mage ที่มันยังอยู่top top ตารางเนี้ยก็ไปเล่นตัวพวกนั้นจะดีกว่านะครับผม ในส่วนของตัวเอชิเนี่ยผมว่า skill ค่อนข้างที่จะแบบใช้ยากมากๆเลยนะครับผมมันต้องโฟกัสการวางวางมุมนี้ต่อไปต้องวางมุมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของตัวเอชิมันยังดี มันยังมีในส่วนของ skill สามที่มันใช้ได้ง่ายอยู่ปาตอดปา slow ปา stun ก็ยังพอใช้ได้อยู่ ผมว่าตัวนี้มันเล่นยากไปนะครับแถมมันก็ไม่ค่อยได้แรงอะไรขนาดนั้นด้วย ขนาดไอช็อตที่ผมฆ่าฆ่าต่อๆกันนะไอช่วงเลนบนไอช็อตนั้นอะกดแบบกดมั่วมากดียังฆ่าเขาได้ <laughs> ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยร่วงไปนานแล้ว เอาเป็นว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ฝึกตอนนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นขำๆเล่นกับทีมก็เล่นได้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวที่ mechanic skill ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ดีนะครับ ในส่วนของการวาง skill ให้มันเป็นมุมเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะเล่นแบบจริงจังไปเล่นตัวอื่นเถอะถือว่าผมขอนะสำหรับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมมากๆเลยนะฮะขอบคุณที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะฟู
เจอกันในเกมต่อไป